พันตำรวจเอกสิทธิชัย สิทธิโชติเดชาสกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ของสถานีตำรวจภูธรตาคลี กิจกรรมเครือข่ายนักเรียน D.A.R.E ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ โดยใช้ยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติด เป็นยุทธศาสตร์หลักที่ทุกหน่วยต้องนำไปปฏิบัติ โดยเฉพาะการป้องกันยาเสพติดให้แก่นักเรียนเป็นกลุ่มเป้าหมายแรก โดยการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด ได้กำหนดให้ครูตำรวจ D.A.R.E เข้าร่วมดำเนินการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ซึ่งสภ.ตาคลีได้จัดให้วิทยากรครูตำรวจ D.A.R.E ที่ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรครูตำรวจ D.A.R.E จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เข้าทำการอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดกับนักเรียนในโรงเรียนต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อให้เด็กได้รู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด พร้อมกันนี้โดยเฉพาะการป้องกันไม่ให้เยาวชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด อีกทั้งเพื่อเป็นการควบคุมการขยายตัวของปัญหายาเสพติด และลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในโรงเรียน และเพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการหลีกเลี่ยงและปฏิเสธการใช้ยาเสพติดและความรุนแรง และให้ทุกภาคส่วนของชุมชนมีจิตสำนึกร่วมในการต่อต้านการแพร่ระบาดของยาเสพติดในโรงเรียน